สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทยภาษาพาทีให้นักเรียนนะคะ ไปหยิบหนังสือภาษาพาทีมาเลย แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องป่านี้มีคุณ ก่อนที่เราจะไปอ่านเนื้อเรื่องเรื่องป่านี้มีคุณนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปชมคลิปวิดีโอเกี่ยวกับป่าป่าหนึ่ง เราไปดูกันว่าคลิปวิดีโอที่ครูหนึ่งนำมานะคะ เป็นป่าชนิดใดและเป็นระบบนิเวศแบบใดค่ะ
แสงสีทองอันอบอุ่นของดวงอาทิตย์ นับเป็นสัญญาณเริ่มต้นของทุกชีวิตน้อยใหญ่บนโลกนี้ สายลมอ่อนพัดพาเมฆหมอกลอยละลิ่วอยู่บนพื้นฟ้า ความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ที่ทอแสงลงมากระทบยังผืนป่าชายเลนแห่งนี้ ที่มีความสำคัญและประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล เพราะป่าชายเลน เป็นที่รวมของพืช สัตว์น้ำ และสัตว์บกนานาชนิด ซึ่งมีความสำคัญและประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์หลากหลายรูปแบบ ป่าชายเลนหรือป่าโกงกาง พืชพันธุ์ไม้นานาชนิดที่เขียวชอุ่มเรียงเป็นทิวแถวนี้ เป็นป่าที่ก่อกำเนิดขึ้นบริเวณชายฝั่งทะเล ซึ่งพื้นแผ่นดินเชื่อมต่อกับท้องทะเล เป็นพื้นที่ที่มีน้ำทะเลท่วมถึงเป็นครั้งคราว มีระบบนิเวศซึ่งมีลักษณะพิเศษและอ่อนไหว ในขณะเดียวกัน ยังเป็นแหล่งผลิตอาหาร แหล่งพลังงานที่สำคัญยิ่งของมนุษย์ และป้อมปราการทางธรรมชาติที่เป็นเกราะกำบังป้องกันลมพายุ บรรเทาการกัดเซาะชายฝั่ง ช่วยกรองขยะและสิ่งต่างๆ ผืนป่าแห่งนี้ เป็นแหล่งหล่อเลี้ยงชีวิต มีความหลากหลายของพืชและสัตว์ เป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำน้อยใหญ่ในบริเวณรอบๆ สัตว์ที่อาศัยอยู่ตามพื้นป่า โดยอาศัยคืบคลานหรือขุดรูอยู่ตามพื้นดิน รวมทั้งที่อยู่ในน้ำ จะต้องมีการปรับตัวอย่างมากเพื่อการอยู่รอด เนื่องจากจะต้องประสบกับสภาวะต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลงอยู่เป็นประจำ หรือต้องอยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิตโดยทั่วไป พันไม้ที่ขึ้นอยู่ในป่าประเภทนี้ จึงเป็นไม้ที่เจริญเติบโตภายใต้สภาวะแวดล้อมที่แตกต่างไปจากสังคมพืชชนิดอื่น รากของพันไม้ในป่าชายเลน ยังกรองสิ่งปฏิกูลต่างๆในน้ำ ซึ่งเท่ากับเป็นการลดภาวะน้ำเน่าเสียอีกทางหนึ่ง จึงถือว่าเป็นพืชที่มีคุณสมบัติพิเศษ ในการต่อสู้เพื่อดิ้นรนเพื่อมีชีวิตอยู่รอด ความสมดุลของระบบนิเวศชายฝั่งของผืนป่าชายเลน สามารถเกิดขึ้นได้ ต้องมีสิ่งแวดล้อมที่มีคุณภาพดี และเหมาะสมในทุกด้าน และป่าชายเลนมีส่วนสำคัญในการรักษาคุณภาพของสิ่งแวดล้อมชายฝั่ง ให้มีคุณภาพที่ดีและเหมาะสม เพราะเป็นส่วนทำให้เกิดความสมดุลในระบบนิเวศชายฝั่งได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไป
เป็นไงกันบ้างคะ ได้ชมกันไปแล้วใช่ไหม สิ่งที่ครูหนึ่งนำมาข้างต้นนะคะ เป็นวิดีโอเกี่ยวกับป่าชายเลน ป่าชายเลนนะคะ เป็นป่าที่ขึ้นตามทะเลนะคะ มีหน้าที่ในการรักษาหน้าดินนะคะ แล้วก็ช่วยรับแรงกระแทกจากทะเลนะคะ ไม่ให้น้ำทะเลนะคะ กัดเซาะชายฝั่งนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องป่านี้มีคุณที่เกี่ยวกับป่าชายเลนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านเนื้อเรื่องกันค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม ป่านี้มีคุณ ก่อนที่เราจะอ่านนะคะ นักเรียนไปหยิบหนังสือเล่มภาษาพาทีนะคะ แล้วก็เปิดไปหน้า สามสิบสาม เรามาอ่านหน่วยการเรียนรู้ที่สามไปพร้อมๆกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง แล้วก็นักเรียนอ่านตามคุณครูหรือไม่ก็อ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เรามาเริ่มอ่านกันเลยค่ะ เรามาดูที่บทร้อยกรองนำเรื่องกันก่อนนะคะ ป่านี้มีคุณ บทนี้มีกฎเกณฑ์ป่าชายเลนควรรักษา แหล่งเพาะหอยปูปลา สัตว์น้ำมาพักอาศัย ตัวสะกดมีแปดแม่ ดูให้แน่อ่านอย่างไร ความหมายของคำไซร้ต่างกันไปคล้ายก็มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสอนข้าพเจ้าว่า ป่าชายเลนนี้สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นที่เพาะพันธุ์สัตว์น้ำ เพราะพวกเราเองก็รับประทานปลาแล้วก็ทานปูทานกุ้งกันเยอะแยะ เพราะฉะนั้นป่าชายเลนนี้สำคัญในการที่จะรักษาเอาไว้ เพื่อรักษาพันธุ์ปลา พันธุ์กุ้ง ปู ให้มีมากเหมือนแต่เก่าก่อน ขณะนี้ ป่าชายเลนถูกทำลายมากมายก่ายกอง เราน่าจะสอนลูกหลานของเราให้รู้คุณค่าของป่าชายเลน ที่มีประโยชน์ต่อคนไทยทุกคนในแผ่นดินนี้ด้วย ที่ช่วยเก็บรักษาอาหารเช่นพันธุ์ปลาต่างๆ เด็กๆหลายคนยืนอ่านกระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระบาท เด็กๆหลายคนยืนอ่านกระแสพระราชดำรัสในสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และดูผลการประกวดคัดลายมือที่อยู่บนป้ายประกาศ ครูอารีเอ่ยชมฟ้าใสว่า เธอคัดลายมือได้สวย สะอาดและถูกต้องดีมาก ไชโย ฟ้าใสประกวดได้ที่หนึ่ง ปองใจกล่าวยินดีกับเพื่อนรัก เพื่อนๆอีกหลายคนก็เข้ามาแสดงความยินดีกับฟ้าใสด้วย ขอบใจมากเพื่อนๆ ขอบใจเพื่อนๆมากนะ ที่ให้กำลังใจ ฟ้าใสกล่าวด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม วันนี้ครูอารีให้เด็กๆไปช่วยกันค้นคว้าความรู้เกี่ยวกับป่าชายเลน เช่น ทำไมจึงชื่อว่าป่าชายเลน ป่าชายเลนแตกต่างกับป่าไม้อื่นๆอย่างไร มีประโยชน์อย่างไร ทำไมเราจึงต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้ ครูอารีสัญญาว่าจะพาเด็กๆไปทัศนศึกษาที่ป่าชายเลน เพื่อศึกษาธรรมชาติของสัตว์น้ำและต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน หิ่งห้อย ต้นลำพู ต้นโกงกาง ปลาตีน ต้นแสม ปูแสม หอยแมลงภู่ งูทะเล เด็กๆต่างไปหาความรู้แล้วมาเล่าสู่กันฟัง ทำให้เพื่อนๆรู้จักต้นโกงกาง แสม ลำพู ทั้งยังได้รู้เรื่องหิ่งห้อย ปูแสม ปลาตีน งูทะเล หอยแมลงภู่ และอีกหลายๆอย่าง พรุ่งนี้เป็นวันที่เด็กๆจะได้ไปทัศนศึกษาป่าชายเลนกับครูอารี ปองใจตื่นเต้นและดีใจมาก คืนนั้นเธอนอนหลับและฝันไปว่า มีสัตว์ประหลาดหลายตัวชอบมาที่บึงใหญ่ในป่าน้ำ เพื่อจับสัตว์กินเป็นอาหาร เพราะเห็นว่าสัตว์เหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลย จึงออกอุบายให้สัตว์เหล่านั้นมาอยู่พร้อมกัน จะได้จับกินง่ายๆ สัตว์ประหลาดจึงร้องเป่าประกาศว่า แม่สัตว์ทั้งหลายที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ ขอให้นำลูกๆมาประกวดร้องเพลง เราจะมีรางวัลให้ แม่นกอยู่บนต้นไม้ ได้ยินดังนั้นจึงบินโฉบลงมาถามสัตว์ประหลาดว่า ท่านอยากฟังเพลงอะไร เราอยากฟังเพลงเกี่ยวกับความดีของพวกเจ้า สัตว์ประหลาดตอบ แม่นกถามว่า ท่านจะให้รางวัลอะไรแก่พวกเราล่ะ ถ้าร้องเพลงที่เกี่ยวกับความดีของพวกเจ้าได้ถูกใจข้า ข้าจะไม่จับลูกๆของเจ้ากินเป็นอาหาร สัตว์ประหลาดให้สัญญา แม่สัตว์ทั้งหลายต่างพาลูกๆเข้ามาเข้าประกวดร้องเพลง ลูกนกร้องเพลงเป็นตัวแรก จุกกรูจุกกรู นกร้องเพลงเพราะฟังเสียงเสนาะเกาะบนกิ่งไม้ ให้คนชื่นชมอารมณ์สดใส จุกกรูจุกกรู ลูกกบขอเข้าประกวดเป็นตัวที่สอง อบอบอบ กบน้อยในสระ กระโดดไปมาหาจับแมลงที่แย่งทำร้ายใบไม้ดอกไม้ของชาวไร่ชาวนา อบอบอบ ลูกมดอาสาเข้าประกวดเป็นตัวต่อไป จี๊ดจี๊ดจี๊ด มดตัวน้อยตัวนิด มีจิตเบิกบาน ร่วมแรงร่วมใจ ขนถ่ายอาหาร เก็บไว้ได้นาน ทำงานขมีขมัน จิ๊ดจี๊ดจี๊ด ผึ้งร้องเพลงว่า ฮึง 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 ผึ้งน้อยบินไปมา ผึ้งร้องเพลงว่า ฮึง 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 ผึ้งน้อยบินไปมา เสาะหาเกสรร่อนลงคลุกเคล้า เอามาทำน้ำหวาน อาหารชูกำลัง ฮึง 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 หิ่งห้อยบินมาทันเข้าประกวดเป็นตัวสุดท้าย ไวไวไวยามเดือน เคลื่อนคล้อย หิ่งห้อยส่องแสง ระยิบระยับ กระพริบริบหรี่ โลกนี้สวยงามเมื่อยามค่ำคืน ไวไวไว เมื่อถึงเวลาประกาศผลการประกวด สัตว์แต่ละตัวใจเต้นระทึก กลัวจะถูกจับกินเป็นอาหาร ต่างพากันเงียบกริบฟังคำประกาศของสัตว์ประหลาด ข้าขอบอกเจ้าทั้งหลายว่า ข้าได้ฟังเพลงของเจ้าทั้งหมดแล้ว พวกเจ้าแม้จะเป็นสัตว์ตัวเล็กตัวน้อยก็จริง แต่พวกเจ้าต่างก็ทำประโยชน์ให้ป่านี้มีชีวิตชีวา ทั้งยังรักษาระบบนิเวศให้แก่โลกใบนี้ ดังนั้นข้าจะไม่จับพวกเจ้ากินเป็นอาหารอีกแล้ว ข้าให้เจ้าทำประโยชน์ต่อไปเถิด ข้าจะเปลี่ยนใจไม่กินไปกินใบไม้และผลไม้แทน สัตว์ทั้งหลายดีใจและขอบคุณสัตว์ประหลาดที่มองเห็นประโยชน์ของตน ต่างร้องเสียงสนั่นชัยโย ชัยโย ชัยโย ปองใจสะดุ้งตื่น เป็นไงคะ จบไปแล้วเรื่องป่านี้มีคุณ เรื่องนี้นะคะเขาก็สอนให้นักเรียนได้รู้ว่า สัตว์ทุกตัวนะคะ ล้วนมีความสำคัญต่อระบบนิเวศทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ แต่ละตัวก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองทั้งนั้นนะคะ นกช่วยส่งเสียงสร้างความรื่นเริง กบช่วยจับแมลงที่คอยทำร้ายดอกไม้ มดขยันทำงานเก็บสมอาหาร ผึ้งช่วยผสมเกสรแล้วก็ยังผลิตน้ำผึ้งมาอีกด้วย ส่วนหิ่งห้อยก็ช่วยส่องแสงสว่างในคืนที่เดือนหายเห็นไหม ต่อให้เป็นสัตว์เล็กๆน้อยๆตัวกระจิตริดนะคะ ต่างก็มีคุณค่าและก็มีประโยชน์ในตัวของมันเองนะคะ อ่ะเมื่อเราอ่านจบแล้ววันนี้ครูก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดข้อที่หนึ่งนะคะ หน้ายี่สิบสองบอกว่า อ่านหนังสือแล้วตอบคำถาม หนังสือเรียนภาษาพาทีเรื่องป่านี้มีคุณ เขาถามว่าข้อที่หนึ่ง ป่าชายเลนมีความสำคัญอย่างไร นักเรียนก็ตอบลงไปเลยนะคะ ข้อที่สอง เขียนรายชื่อสัตว์และต้นไม้ที่มีในป่าชายเลน เขียนชื่อสัตว์มาสี่ตัวและต้นไม้มาสี่ต้นนะคะ ที่นักเรียนรู้จักแล้วก็คิดว่ามันอยู่ในระบบนิเวศของป่าชายเลน อย่าลืมทำงานวิชาทุกวิชานะคะ ช่วยรักษาความสะอาดแล้วก็เขียนด้วยตัวบรรจงด้วยนะคะ นักเรียนสำหรับวันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันในชั่วโมงถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ